หลังจากทอดลูกชิ้นนะครับได้ประมาณนี้
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
อันดับแรกนะครับใส่เนื้อหมูลงไปนะครับจากนั้นตามด้วยพริกไทยนะครับ จากนั้นตามด้วยผงกระเทียมนะครับ ผงปรุงรสนะครับ เกลือนะครับก็น้ำตาล จากนั้นก็ใส่น้ำแข็งนะครับลงไป ตามด้วยแป้งมันนะครับ ก็ผงแอคคอร์ดนะครับเล็กน้อยนะนี่ก็ เป็นวัตถุเจือปนอาหารที่สามารถทานได้นะครับใช้ทำไส้กรอกหมูยอลูกชิ้นอะไรเงี้ยนะครับ จากนั้นก็จะปั่นทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ เตรียมน้ำมันนะครับแบบนี้น้ำมันอุ่นๆนะครับไม่ร้อนมากนะแล้วก็ ปั้นใส่ไปเลย ส่วนนี้ไม่ต้องต้มนะครับ น้ำมันเห็นไหมไม่ร้อนมากนะครับแบบอุ่นๆนะ พอใส่ไปเราก็ ค่อยเร่งไฟนะครับ เราก็จะทอดไปเรื่อยๆนะครับจนเขาแบบขึ้นเป็นสีน้ำตาลเลยนะต้องบอกว่าตอนนี้คือ กลิ่นหอมมากนะครับ หลังจากทอดลูกชิ้นนะครับได้ประมาณนี้ ก็ ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันเลยนะครับ แล้วก็มีรสชาติมีความหอมๆมีความเค็มๆนะครับหอมกระเทียมพริกไทย นะ ก็ลองไปทำดูนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆทำกินเล่นนะครับนะใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ